เขาถึงว่าอิ่มเนาะจังค่อยว่ามา
เฮ็ดเป็นตาแซ่บเฮ็ดเป็นบ่
มาบ่โทรมาบอกกันเลย
มีหยังไปซื้อของขวัญเสร็จปั๊บล่ะ ไปว่าซั่น
แม่ใหญ่อันนี้อยากกินแหนม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน ไปกินแหนมเนืองแต่มาหาสาวไหม เพราะว่าหาหมูกินจะได้แซ่บสาวเดือนกลับบ้านก็หาหมูกินให้ให้เอื้อยเพิ่นผู้ผู้กินให้แซ่บที่สุดในโลก
แซ่บ กินกล้วยนี่แซ่บนี่
โอ้ มาเล่นสาวรุ่นใหญ่เลยติมื้อนี้อาทิตย์
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ <laughs>
อืม ไปจ้ะ
รุ่นนี้คือ คันเฮ็ดผิดนี่จับขาฮวบตีดินเลยเดะ มึงปลิวเลยเดะ
อืม
เจ้าบ่กินหนูเหรอ
กินเขาวอิ่มแล้ว
ไม่ เคยกินหนูไหม
พูดถึง
อืมไม่กินไม่กล้ากิน
มีแต่หนูสองขา
หนูนาเนี่ยบ่
แม่น
อืมว่าหนูอยู่บ้านแล้วเขาเอามาบ้านแล้วเด็ มันก็อยู่หน้าก่อนก่อนเขาว่าทันเอาแต่ว่าเอาแล้วแล้วมันอยู่บ้าน
หนูบ้าน หนูบ้านหนูพุกมีบ่
หนูพุกหนูแผง
เนาะเห็นเขาขายเนาะ บอกเป็นตัวละสองสามพันเหมือนบ่ บ่ฮอดฮอดบ่
แพง
บ่ฮอดเนาะ
มันมีหม้องแหล่งขายมันอยู่ขายถูกอยู่หม้องนี้
เจ้าให้พิเศษถ้าสายันจะซื้อคนอื่นเขาบ่ได้หรอก
อือ หม้องอื่นเขาเจ้าก็แพง เขาเจ้าเป็นเอฟ
ตัวละพันกว่า
ซี ตั่ว
ตัวละพันกว่าพันสาม
อืม
เป็นแฟนเพลง
แต่ว่า ถ้าสายันไปซื้อเนี่ยเขาให้พิเศษนะพันแปดนะ
หนูพุกมันก็มีตัวละโลพุ่นน่ะบ่
โลกว่าก็มี
โลกว่าพุ่นน่ะ
สองโลยังมีเลย
ยังอีกตัวหนึ่ง
แม่นเท่ากับหมูน้อย
ส่ำย่างหมู
แม่นบ่
อืมปุ่นนะซ้ำ
เอามากินมื้อนั้นโลเก้าขีดแหม
เกือบสองโล
ป๊าด ข้อยว่าเอาแมวมาย่าง
เออเนาะเออมันสิมาทอทอแมวอ่ะ
ยังหมูอีกสั่งไว้แล้วแต่เขาว่ามันบ่พอกัน หลังปีใหม่จั่งสิไปเอา เอามาแล้วตัวหนึ่งว่างหั้น
เอาแก้วเข้าไปแล้ว อือหือ อร่อย
ในทิศคักบ่ คักบ่
มันคือหิวแห้งนะกินบ่ปาก
คักเกอ
แหนมเนืองนี่บ่คัก เอ้อ อิหยังคัก
คือ
คน <laughs> โอ้ เดือนเอ้ย มาฆ่าคอมันเด้อ เดือน
ถามมาบ่ได้หรอก
<laughs> แซ่บบ่พี่ยักษ์แซ่บหลายบ่
แซ่บอยู่
กับแหนมน้องเดือนอันใดแซ่บ
อืมกินจ้ะ
โอ้ยปากเนาะ
แหนมเวียดนาม
เออแม่นแล้วก็จะว่าเนาะ
อืม
น้ำเวียดนาม
แหนมเวียดนาม
กับ อาหารเวียดนามเนาะอันนี้
เวียดนาม
อาหารเวียดนาม
เอ้า เขาเจ้าคือมันคือชื่อว่าเวียดนาม
เอาก็อาหารเวียดนามตัวแหนมแหนมเนือง
คนเวียดนามมาทำเหรอ
แม่นก็เวียดนามน่ะเจ้าของน่ะ
เป็นร้าน
เหรอ
อาหารเวียดนาม
มีแต่เวียดนามคักๆน่ะนะ
อืม
แต่
บางสาวหนองคายเสิร์ฟก็มี
คิดว่า
<laughs> อืม
อ๋ออันเจ้าของเนี่ยเป็นเวียดนามเหรอ
<laughs> แม่น
มันบ่ฮู้ได้ไง
อาหารมันก็มาจากเวียดนามนะ
อาหาร อาหารนี่มาจากเวียดนาม
อืม
โอ้โหได้ดังเลยเนาะ คือสิรวยเนาะ
มารวยอยู่หนองคาย
รวย เอาอันนั่นเดียยวน
กินซิมจากทางบ่หมด
ปั๊มน้ำมันที่เลยนั่นไปกันเนาะ
อืม
ก็เป็นปั๊มของแหนมเนือง
อยู่ไส
ทางออกไปบ้านเราเด้
เลยบ้านไอ้นานี่ไปเนี่ยเลยอัน
อืม
อหย่างก็คูโมต้าเนาะ
เออ
ปั๊มปตทไปนิดนึงเนาะ
เลยปตทไปนะ
อืม
ที่เจ้าแวะซื้อแต่กี้แหม
อืม
อ๋ออันนั้นของแม่สิ
โอ้ยสม
เออก็ของเพิ่น
ม่วง
กินแม่
อืม
กินแม่
มันเอมน่ะกินแล้วไหม
อ้าว ยัดเข้าไปแล้วก็โยก
อืม ก็แต่ก็โดนนะเดี๋ยวไม่ได้กินแหนมเนืองแน่อืมคันบ่กินเขาวอิ่มว่าว่า
กินโลด
กินอยู่
คือบักยักษ์นี่ มันยัดใส่โพงแก้ม
นี่กินเหล้าในปีใหม่เหล้านี่แซ่บเหล้าเลย <laughs> ป่านคนขาดเหล้าบ่ได้ <laughs> ขาดผู้ชายขาดเหล้ากับขาดผู้ชายอันเดียวกัน
เรากับผู้ชายมาเอาเดี๋ยวก่อน
<laughs> เอากันแหละ
ฮะ
ฮะ
ถ้าเป็นเราตั้งเนี่ยกับผู้ชายมาเอาเดี๋ยวก่อน
เออเอาผู้ชายก่อนนะ
<laughs> เมาผู้ชายแฮ่งเมาคักกว่าเหล้าเด้
ผู้ชายก่อนแหละ
ดีไหม
ขาดผู้ชายบ่ได้เนาะ
อืม
บอกน้ำหมูเนี่ย
นี่ นี่ก็ผู้ชายคือกันนี่ <laughs>
ขาดผู้ชายบ่ได้
ยัง สมัยยังโสดอยู่เด้อ เอฟ ซี ทุกคน
อืม
คนใดยังว่างติด เข้ามาหาได้
คือผู้ชายนี่เขาเป็น ที่พึ่งพาอาศัย
เห็นผู้ชายแต่ละคนก็โอ้ยตายตายตายมันนะ
<laughs>
นิสัยโคตรดีเลยดิ ดีจน
ติดแนวเลยนะนะ
อืมดีดีจน
บ่
ผู้ชาย
แบบว่า ไม่ต้องมาอีกแล้ว
ผู้ชาย ผู้ชาย